สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะฮะ เราจะมารีวิวนี่ครับ Mitsubishi Xpander นะครับ คันนี้ติดสินค้าจากทาง Auto Lift Tech นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้ว แน่นอนนะมาที่ Auto Lift Tech นี่ครับ อย่างที่หลายๆคนคงได้ดูนะครับ กับฝาท้ายไฟฟ้านี่ฮะเปิดนิ่มมาก อันนี้นะฮะแน่นอนหนึ่งอย่างที่ Xpander คันนี้ติดนะครับ ก็คือฝาท้ายไฟฟ้านี่นะครับ สวิตช์ตรงรุ่นไม่เจาะนะครับ แล้วก็จะมีพรมฮะพรมนี่ขอโชว์หน่อย เป็นความพิเศษนะครับ ก็คือว่าจะเต็มคันเลย จะมีพื้นพรมตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นสีดำด้ายแดงลายเคฟล่านี่ อันนี้คือจะเป็นพรม แล้วก็จะมีข้างในครับตากล้องฉายเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นจอเพดานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งจอและจอเพดานอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ขอรีวิวฝาท้ายแล้วก็พรมก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวรอดูจังหวะปิดนะครับ จังหวะปิดก็คือนิ่มมากนะฮะ เป็นระบบกรดูดบนนะครับ แบบนี้ ปิดเข้าไปนะฮะและที่หลายๆคนสงสัยบางทีมันมีอ่าเหมือนประมาณว่าหลายคลิปนะครับ เราไม่ได้รีวิวระบบกันหนีบนี่คลิปนี้มีแน่นอนไม่ลืมนี่นะระบบกันหนีบนะครับมีทุกรุ่นนะครับติดฝาท้ายที่ Auto Tech เนี่ยนะ ถ้าเป็นระบบกันหนีบนะครับนี่ฮะปิด ต่อไปก็จะพาไปดูในรถนะครับ ก็จะมีเป็นอ่า Silent Seal แบบสอดของเรานะครับซีลที่ Auto Lift Tech เนี่ยไม่แปะไม่กาวใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ จะไม่เหมือนของท้องตลาดนะครับ เป็นงาน handmade สอดเข้าไปในยางขอบประตูเดิมไม่แปะไม่กาวนะครับ นี่แบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดฝาท้าย นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูระบบจอข้างในกันอีกทีนะครับผม และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในรถ Mitsubishi Xpander นะครับ กับจอ Android แรม สี่นะฮะซึ่งเป็นกระแสที่แรงมากในตอนนี้นะครับ ความพิเศษของจอ Android ตัวนี้นะฮะเป็น Android เวอร์ชันแปด และสามารถแยกเล่นหน้าจอ Split ได้นะครับ ก็คือสามารถเล่นสมมติคุณลูกค้าจะเล่น YouTube นี่นะ YouTube หรือเล่น Google Map ไปพร้อมกันได้แบบนี้นะครับถึงจะแยกหน้าจอให้ดูนะครับแล้วก็แยกปุ๊บ อย่างนี้ ซึ่งในการที่จะเล่นสองหน้าจอเนี่ยจะต้องใช้ระบบประมวลผลที่เร็วและแรงมาก อันนี้คือเรานำทางเลยนะครับ หรือเราจะ search นี่ฮะ นี่คือประมวลผลอยู่ทั้งสองอันเลย อันนี้นำทางหนึ่งอัน อันนี้เล่นเพลงนะครับ Blackpink นะครับ เอ็ม วี เกาหลีนะครับ เป็นที่รู้กันดีว่าชัดและคมมากนะครับ นี่คือเล่นสองหน้าจอ กล้องถอยหลังนะครับ สามารถใช้กล้องถอยหลังเดิมได้เลยของรถนะฮะ นี่เห็นไหมขนาดแยกกล้องถอยหลังแยกได้หรือจะเล่นเต็มๆก็ได้แบบนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็น ระบบจอก็จะมี Play Store นะฮะให้โหลดแอปต่างๆ ทั้ง YouTube และ Google Map นี่นะครับ ดูความลื่นไหลนะครับ เป็น Capacitive Screen นะครับ นี่ และอีกหนึ่งอย่างนะฮะสำหรับลูกค้าที่มีหนังในแท็บเล็ตหรือมีหนังใน iPhone สามารถ screen Mirror Link เข้าไปได้นะครับ ขั้นแรกเราต้องแชร์ Hotspot เข้าไปก่อน อันนี้คือ iPhone นะครับ แล้วก็กด iPhone Wi-Fi แบบนี้นะครับ นี่เราก็สามารถสกรีนหน้าจอมือถือของเราเนี่ยเข้าไปในจอได้เลยแบบนี้ นี่นะครับ หญิงจะลองดูสักวิดีโอหนึ่ง วิดีโอนะครับวิดีโอนี่นะครับ แบบนี้นะครับ นะฮะก็คือจะเล่นผ่านจากมือถือของเราได้เลยนะครับ เป็นการที่เขาเรียกว่า Mirror Link นะครับอ้ออีกหนึ่งข้อ ลิงก์พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้ครบเลยนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับภายในยังมีติดเป็น ยู เอส บี Fast Charge นะฮะพร้อมกับนี่ครับลูกค้าติดเป็นกรอบกุญแจด้วยนะครับ กรอบกุญแจ Kevlar นะครับ ของมิตซูเรามีหมดเลยนะครับ หรือ Toyota ก็มีสามารถติดต่อเข้ามาซื้อกันได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ AUTO LIFT TECH นะฮะหรือว่า Auto Lift Tech Fanpage หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอด Auto Lift Tech นะครับ หรือจะโทรหาอิงคุณต้นคุณตั้มก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ